คำเตือน รายการต่อไปนี้เต็มไปด้วยคำหยาบคายและเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ไม่เหมาะกับเยาวชนอายุต่ำกว่า 18 ปี กระเทยหัวโปกไม่ควรรับชม
อ้ำเลยค่ะเจมด
เอาคีนให้หน่อย
ทีละ ล็อกขาแล้ว
เล่นมาอยู่นะ
อ้าว มึงมันจะตายแล้วยี่ดอก
15 วิเดี๋ยวอ้ำให้ก่อนได้10 วิ10 วิ
เคอยู่คนเดียวนะ
ระยะทองเลยฮะ
โอเคระวังเด้อ
ได้สามารถเข้าไปได้เลยนะ
ไม่มีอัมนะกูดาวเลย
ขึ้นไป
3 วิเดี๋ยวสาคูอ้ำได้ลงมาเตรียมเลยลงมาเตรียม
ทำได้อำเลยนะสาคู
ออกมาหน่อย
โอ้ย
ได้แล้ว
เราไปตาย
ได้แล้ว
อำเลย
เจมดชุบได้ไหมคะ
นี่
ก็
อีเหี้ยตอนเด็กมึงดูมาสค์ไรเดอร์เยอะหรืออีดอก
เตรียมคีนนะ
10 วิปืน
เหี้ย
วิ่งแล้ว เฮ้ยมันมีอิมไหมน่ะ
ไม่มี
เออ
มีแต่อัมแต่ทูอิมอะไร
สัตว์ ไม่ให้ดิด
ไม่แกมาโล่นะครับ เอ้ยแมวปืนแมวปืน
กำลังวิ่งกลับอ่ะ แล้วขอล้างอิม ขอล้างอิมเด้อ
เออมึงไล่กูมึงก็วิ่งตามกูไม่ทันแล้วอีกะลีโอ้ยโอ้ยเหมียวมาแล้ว
เคไปเอาหมามาแล้ว
มีใครจะเกิดแล้วเกิดวานก่อนได้ปะ
นี่เดี๋ยวเกิดวานให้
เออละ
โอเค
เพนกวินอีดอกแม่มึง
เสาไหนแล้ว
เส้นหมาต่อเส้นหมาต่อ
เออไม่ตาย
นั่นน่ะดู
หนึ่งเสาหนึ่งเราแล้ว
เอาเร็วเร็วเร็ว
อำแล้วอำแล้วแล้ว
ไม่มีคีนนะเอ็มเขาหมดอ่ะ
ได้เรากินให้ กินให้แล้วกูได้แค่นั้นแหละ มึงเพนกวินกว่าซับโอ้ย
นี่ในของ
อิมเลยอิม
ลงงูเร็ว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 
ตีให้สาคูด้วยเลย
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
โอ้ยดอกตัวโล่ง
เจ้ไม่มียาหายตัวขอก่อนได้ปะ
ไม่มีถูให้นะกบ
เอา
ได้
ติดถูให้กูปะ
ไอ้เค
เหี้ย
อัมได้
ไม่มีทำให้มีทำให้
อำเลยอำเลย
โอเค ตาย
มดคีนให้หน่อย
ข้าวหลุดครับข้าวหลุดข้าวหลุดซ้ายซ้ายมือซ้ายมือ 3 วิ 2 1
เหี้ยเอ้ย
อ้ำมาแล้วดิเลยดิ
เห็นแมวตัวนี้ปะไม่มีอิมอ่ะดิที่ไหน
เราตายแล้วโทษที
เออเดี๋ยวดิ เตดิ
เอาดิตัดอัมแล้ว
ตาวิดิดข้าว
ดินละ
ดิดแมวนะ
อุ้ย
โอ้โห
ตันล่อหมดเลย
เย็ดแม่โฟกัสเดียวมาทำได้ขนาดนี้เลยเหรอวะ
กูเพิ่งหลับไปเมื่อกี้ไม่มีใครเอาเลยเหรอ
โอ้โห เหี้ย
เอาฟรีได้ปะ
ไม่ได้ ไม่ตายนะ
หมดแล้ว ตียังไม่ยอมสั่งคีโนเพนกวินดิสเปลนี่มึงเป็นนักหัว
มันเกิดมาล้างเลยค่ะเจ๊ลำดวน
โลกจิตมึงเป็นนักหัวนักเมียไปเล่นข่าวก็ห่างจากเสาเกิดนี่สิ เป็นกระเทยที่ยังโง่เห็นกูจิกวิกหลุดเลยดอก
โอ้ยอย่าด่าค่ะ
สลือยืน
เลยโปรเล่นให้หน่อยโปรเล่นให้หน่อย
หล่อนมีระบายเหรอ
เนี่ย
ตายจ๊อบจ๊อบตายไม่ตายนะ
ดูแมว
นั่นซัดตัวอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยแม่งไม่ตาย
ไอ้ควายก็ใส่เซ็ตชากระโดดจะไปตายห่าอะไรที่เรา
วินโฟ
เพนกวินเกิดนะเพนกวินเกิดนะ
ปัดได้ไหม
วินโฟนะ
โอ้
เหี้ยกว่าซับกูจะได้
อีควายบักจ่อยมากอีดอก Thanks for watching LDreturn Channel.